โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะพามาดู Levi's ห้าศูนย์ห้า เผื่อใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่า ห้าศูนย์ห้า เนี่ยจะเหมาะกับตัวเองไหม เดี๋ยวค่อยๆดูกันไปทีละ point อันดับแรกนะครับ ห้าศูนย์ห้า เนี่ยเป็นกางเกงทรงกระบอกนะครับที่ไม่ใช่กระบอกใหญ่เป็นกระบอกประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะ เริ่มต้นประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดห้า แล้วก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นมาถึงน่าจะไม่น่าเกินประมาณ แปดจุดห้า สำหรับเอวใหญ่ ห้าศูนย์ห้า นะครับจะแตกต่างจาก ห้าศูนย์หนึ่ง ก็คือว่าถ้า ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะเป็นกระดุม แต่ว่าถ้าเป็น ห้าศูนย์ห้า เนี่ยจะเป็นซิป ห้าศูนย์ห้า เนี่ยมีหลายเฉดสีให้เลือกทำออกมาให้สามารถใส่ได้หลากหลายกว่า ห้าศูนย์หนึ่ง แล้วก็ราคาก็จะย่อมเยาวกว่า ห้าศูนย์หนึ่ง พอสมควรนะครับ ตรงป้ายที่สกรีนด้านในเมื่อก่อนจะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี แต่ว่าปัจจุบันก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีละอ่ะก็เป็นรุ่นใหม่สำหรับ ห้าศูนย์ห้า เนี่ยมันจะมีผ้าให้เลือกด้วยนะครับว่าจะเป็นตัว cotton ร้อยก็คือ cotton ร้อยจะเป็นผ้ายีนเลย แล้วก็ถ้าเป็นป้ายประมาณเนี้ยเป็นผ้าที่ใส่สบายกว่า character ของเนื้อผ้าเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นนิดนึงนะครับ มันจะไม่เหมือน cotton ที่มันจะเป็นยีนเลยนะครับสำหรับส่วนตัวผมก็เริ่มมีอายุแล้วก็น่าจะเหมาะกับไอ้พวกงานประมาณนี้มากกว่า ไม่ไหวที่จะใส่อะไรแข็งๆแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองใส่ให้ดูนะครับว่าทรงจะประมาณไหนนะ ทรงเขาก็จะประมาณนี้นะใส่กับเสื้อคอจีนของ Levi's นะตัวนี้เป็นแขนสั้นทรง standard ทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ทรงเรกูล่าไม่ใช่ทรงใหญ่ใส่สบายๆได้แล้วก็ใส่ทางการได้นะครับตัวนี้ผมชอบคอจีนก็ตรงนี้แหละที่มันไม่จำเป็นจะต้องใส่ทับในนะครับแล้วก็สำหรับนักศึกษาเนี่ยถือว่าเป็นเป็นอีกทรงหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับสำหรับเสื้อคอจีนนะของรีวายเนี่ยมีทั้งแขนสั้นแขนยาวนะครับก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้กลับมาต่อที่กางเกงทรงเขาจะประมาณนี้จะคล้ายๆกับ ห้าศูนย์หนึ่ง เลยสำหรับคนที่กังวลว่าตัวเองต้นขาใหญ่จะใส่ไม่ได้ ผมต้นขาใหญ่ยังเหลืออีกประมาณนิ้วครึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับนั่งยองๆหรือว่าขับรถอะไรเนี่ยมันสบายอยู่แล้วรุ่นนี้ตัวนี้ไม่ใช่เอวต่ำนะตัวเนี้ย ตัวนี้ไม่ใช่เอวต่ำนะครับนะ สวยนะตัวเนี้ยทรงพอๆกับ ห้าศูนย์หนึ่ง เลยไม่ใช่เอวต่ำตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลครับสำหรับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอา ห้าศูนย์ห้า ดีไหมดูคลิปนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะตัดสินใจได้นะครับผมบอกเลยว่าสัมผัสตอนนี้สบายมากสำหรับ cotton เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผสมนะครับสำหรับผ้าผสมตัวนี้ตรงไปตรงมาเมื่อก่อนนะผมจะมีอีโก้ว่าจะต้องเป็น cotton ร้อยดิวะจะต้องเป็นผ้ายีนดิวะมันถึงจะเท่จะเฟี้ยวนะครับพอได้ลองใส่ผ้าที่เป็นผ้าผสมเนี่ยอย่างตัวเนี้ยผสมแค่เปอร์เซ็นต์เดียว feel ต่างออกไปเยอะเลย ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรีวายน่าจะใช้ผ้าประมาณ สิบสองจุดห้า ออนซ์ถ้าผิดถูกประการใดก็คอมเมนต์แนะนำกันได้นะผมไม่แน่ใจแต่ว่าปกติเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะรีวายจะใช้ผ้าประมาณ สิบสองจุดห้า ออนซ์แล้วก็ประกอบกับเป็นผ้าผสมเนี่ยทำให้ความรู้สึกของการสวมใส่เนี่ยสบายมากขึ้นไปอีกนะครับแต่ว่าถ้าใครชอบปั้น fade ชอบผ้าแข็งก็ cotton ร้อยก็ได้ แต่ว่าถ้าใครอยากลองผ้าที่มันใส่สบายใส่ได้ทั้งวันไม่ร้อนแนะนำเลยผ้าผสมทรงกระบอกเอวไม่ต่ำเป้าเป็นซิปมีผ้าให้เลือกไม่ว่าจะเป็น cotton ร้อยหรือเป็นผ้าผสมนะครับแล้วก็ที่สำคัญสีเขาเยอะมากๆนะใครชอบสีเข้มสีอ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูในตะกร้านะครับที่ผมปักไว้ให้ก็มีตัวเลือกให้เลือกมากมาย แล้วก็ใส่เป็นทรงสุภาพก็ได้นะครับใส่กับเสื้อเชิ้ตก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่ไปลงไปเรียนอะไรอย่างนี้ก็ทรงนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดฝาก Levi's ห้าศูนย์ห้า ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับเผื่อใครยังตัดสินใจไม่ได้
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย